การนำเข้าแรงงานต่างด้าวอย่างถูกกฎหมายตาม MOU กรมการจัดหางาน ให้บริการใช้และนำเข้าแรงงานต่างด้าว มาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมาย โดยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการประสานงาน ด้านธุรกรรม นายจ้างหรือสถานประกอบการใด ต้องการจ้างคนงานต่างด้าวเข้ามาทำงาน ต้องดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การยื่นคำร้องขอนำเข้าแรงงานต่างด้าว และแจ้งความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าว นายจ้างที่มีโควต้าจ้างแรงงานต่างด้าว สัญชาติพม่า ลาว และกัมพูชา ให้ยื่นคำร้องขอนำแรงงานต่างด้าว ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัด เพื่อตรวจสอบเอกสารหลักฐาน และจัดทำบัญชีรายชื่อนายจ้าง สถานประกอบการส่งให้กรมจัดหางาน เพื่อออกหนังสือแจ้งให้กระทรวงแรงงานของประเทศที่จะส่งแรงงานทราบ ขั้นตอนที่ 2 การยื่นคำขออนุญาตทำงานแทน คนต่างด้าวที่ยังไม่ได้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทย นายจ้างนำเอกสารหลักฐานทั้งหมดที่ได้การรับรองส่งไปยังตัวแทนในประเทศที่จะส่งแรงงาน พร้อมทั้งทำสัญญาจ้างงาน เมื่อนายจ้างได้รายชื่อคนงานแล้ว ให้มายื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัด โดยทำหนังสือแจ้งผลการพิจารณาอนุญาต ให้ผู้ยื่นคำขอ และกรมการจัดหางานทราบ กรมการจัดหางาน รวบรวมรายชื่อคนต่างด้าว แจ้งให้กระทรวงการต่างประเทศ และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทราบ ขั้นตอนที่ 3 การพาแรงงานต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร และยื่นคำขอรับใบอนุญาตทำงาน นายจ้างส่งหนังสือ แจ้งผลการพิจารณาอนุญาตให้เข้าทำงาน ไปให้ตัวแทนในประเทศที่จะส่งแรงงาน เพื่อนำหนังสือเดินทางและเอกสารอื่น ๆ ไปยื่นขอประทับตาวีซ่าเข้าประเทศไทย ณ สถานทูตไทย และแจ้งกำหนดการเดินทางมาถึงของคนต่างด้าว ให้นายจ้างทราบ เพื่อรอรับคนงาน เมื่อคนงานเดินทางมาถึง จะประทับตาอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรครั้งละไม่เกิน 2 ปี คนงานต่างด้าวต้องไปตรวจสุขภาพภายใน 3 วัน พร้อมทั้งยื่นคำร้องขอรับใบอนุญาตทำงานภายในเวลาที่กำหนด ขั้นตอนที่ 4 การดูแลการใช้แรงงานต่างด้าว การรายงานตามกำหนดเวลา การแจ้งยกเลิกการทำงาน เมื่อนายจ้างได้รับคนงานต่างด้าวเข้าทำงานแล้ว ต้องปฏิบัติต่อคนต่างด้าวตามเงื่อนไขของกฎหมาย เช่น ต้องจัดทำประกันสังคมให้คนงานต่างด้าว ต้องจ่ายค่าจ้างและสวัสดิการตามกฎหมาย เมื่อเลิกจ้าง ต้องแจ้งการเลิกจ้างตามพระราชบัญญัติการทำงานของคนต่างด้าว และต้องนำแรงงานต่างด้าวส่งกลับออกนอกประเทศ